สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่ครูปัทมารีมาแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ วันนี้แม่ครูจะมาเปิดดวงของน้องแตงโมนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ น้องแตงโมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะดวงวิญญาณของน้องนะคะ เป็นอย่างไรเนาะ ไหนมาดูกันซิ น้องมีห่วงอะไรอยู่อีกไหมนะ ใบที่1 ใบที่2นะคะ ใบที่3นะคะ ใบที่4นะคะ ใบที่5 ใบที่6นะคะ ใบที่7นะคะ8นะคะ9นะคะ10มาดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะ น้องแตงโมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบที่1ก็คือตัวน้องนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นพระจันทร์ขึ้นนะคะ ทุกอย่างนะในจิตใจก็ จะถามว่าน้องเขาเรียกว่าสบายใจไหมน้อง ดวงวิญญาณน้องมีความสุขไหมมันก็ยังครึ่งๆกลางๆอยู่นะคะ ยัง 50-50 อยู่ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าแต่อะไรนะ ตอนนี้นะความรู้สึกน้องนะคะ ก็ยังไปไปมาๆอยู่นะคะ จริงๆแล้วน้องก็ยังรอที่จะไปเกิดนะคะ ตอนนี้ก็ยังแบบไปไปมาๆนะ มีเรื่องให้ผิดหวังซีเรียสเครียดอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรคนกับหัวนะคะ สิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ สิ่งที่ต่างๆนะ ในเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ย น้องก็ยังมีห่วงนะคะ เป็นไพ่กับหัวอยู่นะคะ ก็ได้เงินได้ทองกันไปพอสมควรนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะ มีคนสั่งการ บางทีก็จะมีคนคอยพูดคอยอะไรๆนะคะ ในเรื่องของผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ได้เงินไปที่เรียบร้อยนะคะ เป็นใครนะคะ ในเรื่องของ คดีนะคะ เนี่ยเห็นไหม ดวงวิญญาณน้องก็ยังไปไปมามายังกลับมา เห็นไหม เป็นน้ำนะคะ ไหลสู่กลับมาที่เดิม บางทีน้องก็ยังวนเวียนอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเนาะ คำถามนะคะ อยากรู้เรื่องอะไร นะคะ ให้ตั้งคำถามมานะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะมาเปิดให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะคะ ในสภาวะตอนนี้นะคะ ในความคิดของน้องนะคะ ว่าน้องไปหรือยังหรืออะไรก็ยังรอที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะถึงเวลานะคะ คนเราไม่ใช่ว่าตายแล้วเราจะได้ไปเกิด บางทีมันจะต้องรอนะคะ โอเคนะคะ มีอะไรก็อยากถามอะไรก็เม้นแล้วก็ตั้งคำถามไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะมาไข หาคำตอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ